นี่ค่ะ เพราะความที่คิดว่าเห็ดไม่น่าจะออกเพราะฝนไม่ตกนะคะ ก็เลยไม่ได้มาดูค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นยิ้มหน้าบานเป็นจานเชิงนะคะ เพราะว่านี่ค่ะทุกคนป้าอ้นมาเจอเห็ดนางรมค่ะ เห็ดนางรมฤดูร้อนแรกของป้าอ้นนะคะ ของปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ที่หน้าบานเพราะไม่คิดว่าเห็ดนางรมจะออกค่ะ เพราะว่าที่เดนมาร์กมันแล้งมาก แล้วก็ฝนตกมาแบบ ไม่ชุ่มอะค่ะ ตกมานิดเดียวเองป้าอ้นก็เลยไม่คิดว่ามันจะออกให้ค่ะ แต่เสียดายมากค่ะ นี่ค่ะ เพราะความที่คิดว่าเห็ดไม่น่าจะออกเพราะฝนไม่ตกนะคะ ก็เลยไม่ได้มาดูค่ะ ผลลัพธ์ก็คือเขา บางดอกเขาก็เก็บไม่ได้แล้วนะคะ ทั้งหนอนทั้งทั้งแก่ค่ะ ดูค่ะ เสียดาย แต่ว่าเราก็เก็บเอาเฉพาะอันที่กินได้นะคะ เอาดอกอ่อนๆนี้ก่อนเลยค่ะ ดูค่ะ ตะมุตะมิ ส่วนช่อนี้ป้าอ้นจะขอเลือกเฉพาะดอกสวยๆนะคะ แต่ว่า มันต้องหักออกมาทั้งช่อเลยอะค่ะ ดูค่ะ โอ้ยเนาะ โอ้ยมือสั่น เพราะว่า ไม่คิดว่ามันจะออกนะคะ เสียดายไม่ได้มาตอนที่มันยังอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ ได้ช่อหนึ่งนี้ ได้สามดอก โอ้อันนี้ได้ค่ะ ตรงนี้ขอตัด โอ้ยดูอวบมากค่ะ ดูค่ะทุกคน ป้าอ้นเสียดายมากค่ะ แก่แล้วอะ ดูช่อ ดู ดู ดูช่อนี้นะคะ <laughs> สั่น นี่ค่ะ หนอน อันนี้หนอนเจาะพรุนเลยนะคะ อันนี้สวยเราเก็บช่อนี้ดีกว่าค่ะ ดูข้างล่างนี่ใหญ่มาก โอ้โห สงสัยได้เก็บไปทำ แดดเดียวค่ะ โอ้ โอ้อันนี้หนอนไม่เจาะ เดี๋ยว เก็บขึ้นมา แล้วค่อยไปตัด เอาเฉพาะดอกสวยๆต่างหากนะคะ โอ้มันอยู่ข้างล่างค่ะทุกคน นี่ค่ะต้องเก็บจากข้างล่างเนาะ คือเหนียวแท้แล้ว หัวไปลวกจิ้มแจ่วนะคะ ดอกเล็กๆอันนี้ยังอ่อนอยู่ค่ะแต่ว่า นี่นะคะ มันออกแห้งๆแต่อ่อนสวยนะคะ มันมองยากค่ะมันอยู่ในซอก โชคดีที่ตั้งกล้องแหงนหน้าได้นะคะ อันนี้งัดจากด้านล่าง นี่ค่ะ อันนี้แก่แล้ว ดอกไม่สวยค่ะ เดี๋ยวไปหาที่อื่นดีกว่า นี่ค่ะที่เห็นตัดตัดเมื่อกี้นะคะแยกออกแล้วอันนี้เฉพาะอันที่ไม่มีหนอนนะคะ ดูแล้วก็ได้พอกินค่ะ คลิปนี้ป้าอ้นขอแบบไปมาไวไปไวนะคะเพราะว่าไม่หมานเลยค่ะเห็ดไม่สวยค่ะยังไงป้าอ้นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆมาช่วยส่งกำลังใจให้ป้าอ้นว่าป้าอ้นจะเจอขอนใหม่มีเห็ดดอกสวยๆให้ป้าอ้นได้เก็บหรือเปล่าเป็นกำลังใจให้ป้าอ้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ป้าอ้นขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวันมีแต่ความเบิกบานสวัสดีค่ะ